คุณผู้ชมเอาละครับ ดูนะครับ ดูนะครับ มาม่าต้มยำหม้อไฟนะครับ ทะเลรวม รวมมาเถอะเดือดแล้วนะครับ กินกันเลย เอาละโว้ยเอาปิดแก๊สเบาๆ สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำอะไรให้ FC ตาอ้วนชวนหิวดูนะครับผม
มาม่าหม้อไฟ
มาม่าหม้อไฟนะ
รับลมหนาว
อีกแล้วโอ้โห มันจะหนาวอะไรขนาดนั้นนะอ้าว
เออ ฉลองหน่อย
มา ม่าหม้อไฟนะครับ วันนี้มีเตาแก๊สมาใหม่นะครับผม
ฉลองเตาก็ได้
มาม่าหม้อไฟมีอะไรก่อนเดี๋ยวก่อน รวบรัดตัดตอนเลยนะ กุ้ง ผักเนี่ย เครื่องต้มยำ หมูสับ หอยตัวใหญ่ หมูบดหมูเป็นก้อนๆนะ แล้วก็นี่ครับ น้ำมาม่า ที่เราแยกมาแล้ว มาต้มน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เส้นเราลวกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีไข่อาจจะแตกนิดนึงก็อย่าว่ากันนะดูนะครับ นี่น้ำเราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใช้ผงเครื่องปรุงจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ ปรุงเพิ่ม เรามาดูกันเลยทำไง ใส่เลยครับ มาม่าหม้อไฟโอ้โห นี่ครับอ๋อเยอะไปเปล่า
เนี่ยแหละ
เอานี่มาม่าหม้อไฟนะครับผม
สดน้ำ
ตะเกียบยังไม่มีเลยว่ะ
อืม
เอาพอดับแก๊สก่อนต้องดับเบาๆแก๊สก่อนให้พออุ่นๆพอ ขั้นต่อไปเอาอะไรใส่
เอาเส้นเนาะ
เครื่องก่อน
เอาเหรอ
เครื่องป่ะ
เอาเส้นดีกว่าเอาเส้นวางดีกว่า
เอาเส้นใส่เส้นใส่เราแต่งหน้าก่อนนะเอาเส้นใส่นะครับคุณผู้ชม นี่เลยครับ
อุ้ย
เราลวกไว้แล้ว นี่ดูจะน่ากินไหมเราทำการกระจายเส้นนะครับลงไปในหม้อนะครับ ดู ให้มันท่วมๆนะครับเพราะเส้นเราลวกไว้แล้วแต่ว่าเรายังไม่ให้มัน เอามารวมกันไม่ให้มันดูดน้ำไปอีกนี่ครับ โอ้อันนี้คือผักอะไร
ผักเบบี้ฮ่องเต้อะไรกวางตุ้งเบบี้เออสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนาะอืม
กวางตุ้ง ใส่ไปเถอะลวกแล้วนะครับนี่อย่าให้ปิดมาม่านะกระจายหน่อยกระจายมาม่าให้ทั่วๆหน่อย คนมันจะได้รู้คนเขาจะได้รู้คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเอ้ย ทำมาม่าหม้อไฟ
กุ้งเลยเนาะ
นี่ กุ้งแต่งหน้าเลย
เอาไว้ตรงนี้เนาะ
ดูแลโอ้ยใส่เลยครับตัวเป้งๆ
อ
กุ้งสัก3 ตัว
ื ม
จะปิดหน้าไหมเนี่ย เอา นี่พอ
หอยเนาะ
เอาหอยนางหอยแมงภู่เอา
โอ้
สองตัวเดียวพอนี่
โอ้โหจุกจุก
เอา
กุ้งจมน้ำแล้ว
ไม่เป็นไรนี่ครับ
หมู
หมูลอยไปข้างๆเหมือนเป็นหมูก้อนลูกชิ้นนี่เอาใส่ไป โอ้โหเมนูนี้
ทำเองกินเอง้เนาะ
บานๆแต่น่ากินนะครับผม
จุกๆไปเลย
อยากกินก็กินให้จุกๆกันไปเลยครับ
ขออีกนะ
ใส่ไปเลยโอ้ยโอ้ยนี่ครับคุณผู้ชม
นี่
โอ้ย นั่งไม่ไหวแล้วนะ
นั่งไม่ได้แล้ว
เอาเครื่องต้มยำแต่งหน้าหน่อยเครื่องต้มยำเอาวางไปเถอะวางไปเถอะวางให้ทั่วๆเนี่ยยุ่งอยู่ตรงน้ำเนี่ย
ขอใช้มือนะ เอาตรงไหนดีวะเอาตรงนี้แล้วกันอ่ะ
นั่นแหละ เอา เครื่องต้มยำนะครับแต่งหน้าหน่อย มีอะไรเอ่ย
ตะไคร้
ตะไคร้ใส่เลย
ใบมะกรูดใส่ใบอย่างนี้แหละเนาะ
เอาวาง ไปเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลามากครับ ผักชีไปเรื่อยใส่ตรงนี้เลย นี่แหละ นั่นแหละ ให้มันทั่วๆหมูสับเอาหมูสับโรยตรงช่องว่างนี้
เราลืมใส่อะไรหมูสับ
เอาโรยมาเลย
ช่องว่างระหว่างเราเนี่ยเนาะ
เอาโรยไปเลย โรยไปเลย
ช่องว่างระหว่างเรา
โอ้นี่ไงเรียบร้อยเอาต่อไปติดแก๊สนะครับติดแก๊สเอ้ยมะนาวใส่
จุก
มะนาววางไป
ปุ๊บ
ทับไปเลยนั่นแหละ
ยังไม่หมด
นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องติดแก๊สก่อนเปล่า
ติดแล้วนี่เราอุ่นเรื่อยๆ
เอาให้มันเดือดอ่ะเอาไข่แตกอีกต่างหากมาดูกันเลยเอา
เอานะ
มุมนี้มุมนี้เอามุมนี้
เนี่ยนะ1 2 3
เอาโอ้ยไข่มันสีเดียวกันเลยเอา โหไข่แตกอีกต่างหากจบเลย ความสวยงามก็ยังอยู่นะนี่เอา ต่อไปเราทำการเร่งแก๊ส เร่งแก๊สให้มันเดือดนะครับเร่งไปแล้วครับ
รอสักครู่นะคะ
รอให้เดือดนะครับคุณผู้ชม
ขออีกหน่อยได้ไหมหอยอ่ะ
เอาใส่ ตรงไหนโอ้ยพอเหอะพอเหอะมันแน่นแล้ว มันแน่นแล้วมันจะบังกุ้งเรา แน่นๆจุกๆอ๋อถ้าวางขวางฝั่งเนี้ยได้เอาตัวคีบมาวางตั้งนะ
ยังไงอะ เนี่ยเหรอ
ตั้งตรงนี้สองอัน
เนี่ยเหรอ
อ่ะลองดู
ชึบ
ตั้งดิตั้งเป็นแนวเนี้ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อขวางขวาง
เกยไปเลยนี่แหละ นั่นแหละโอ้นี่แหละเอา รอเดือดนะครับรอเดือดคุณผู้ชม กินด้วยกันนะครับ FC ตาอ้วนชวนหิวนะครับผมมาโรยพริกหน่อยโอ้โห
จุกๆหน่อยโอ้ย
ซูมลงไปนะครับ เดี๋ยวเดือดแล้วกินกันเลยเพราะทุกอย่างมันสุกหมดแล้วดูนะครับ โอ้ยเอามายั่วกันแท้ๆเลยเนี่ย
รับลมหนาวไม่รู้จะหนาวสักกี่วัน ฉลองเขาสักหน่อย
เดือดแล้วเดือดแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ คุณผู้ชมเอาแล้วครับดูนะครับ ดูนะครับมาม่าต้มยำหม้อไฟนะครับทะเลรวม มาเถอะเดือดแล้วนะครับ กินกันเลย เอาละโว้ย เอาปิดแก๊สเบาๆหน่อย เอาชิมเลย ชิมเลยเป็นไงบ้าง ชิมให้ FC ดูหน่อย
ขอชิมน้ำนะเริ่มตรงไหน
เอาตะเกียบซ่อมมาเลย ตะเกียบมาก็ได้
นี่ไงนี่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 
อ่ะชิมมาเลย
ขอชิมน้ำก่อน
เอาชิมน้ำอร่อยไหม ชิมน้ำ ชิมน้ำดิยังไงได้ไหมชิมเราปรุงมาแล้วนี่น้ำเนี่ย ชิมน้ำ ไง ได้ไหม
ต้มยำนั่นแหละ
กูดไหม กูดไหม
อืม
เออเพียงแต่เราปรุงเพิ่มเนาะ
ใช่
โอ้เอาเดี๋ยวตะอ้วนจะกินบ้างแล้ว
ไม่กล้านี่หยิบเลย
ซดในหม้อเลย ตักซดในหม้อเลย
อ่ะ
มา กินกันเลยครับคุณผู้ชม FC กินด้วยกันครับมา โอ้โหขอซดน้ำก่อนเลยนะครับ ร้อนนะครับร้อน โหสุดว่ะ โอ้ยนี่นี่นี่ นี่ หมูเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม โคตรอยากเลยอ่ะ หูฟันดูควันออก ร้อน อร่อย
อืม
โอ้สุดสุด กินด้วยกันครับเอา ดูนะครับ FC เนี่ยครับมาม่าต้มยำหม้อไฟนะครับ ควันร้อนๆเลยครับเนี่ย เอาแล้วนะ นับ1 ถึง 3นะ กินไม่ได้ ไม่ได้ร้อน โอ้จะสุดอ่ะ โอ้ยต้องกินน้ำหน่อย โอ้ยอร่อยอร่อยนี่ไข่สุกไม่สุกนะไข่กึ่งสุกนี่ จัดมา บำรุงหน่อย
อืม
นี่ ล้างคอด้วยน้ำต้มยำนะครับ เอาทิ้งเอาทิ้ง โอ้ยคุณผู้ชม โอ้ย ทำไมอร่อยอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ยเอา โอเคครับสุดยอดนะครับมากินด้วยกันสุดยอด ไงได้ไหม
โอ้ยอร่อย
ชื่นใจไหม ซดทิ้งงี้
หนาวๆอย่างนี้เนาะ
ซดทิ้งงี้ น้ำใช้ได้ไหมแม่
ไม่ได้เลยอะ
เยี่ยมไหม
ไม่เอาเยี่ยมไหม
เยี่ยม